ครับ สวัสดีครับ นี่เจอใช่ไหมครับนี่นำท่านตัวชื่อแอร์บ้านนะครับ อ่า เป็น fixed speed นะ R ยี่สิบสอง เอ้ย R สามสิบสอง นะครับ อิน Daikin อินไอ Daikin นะ R R สามสิบสอง มีปัญหาเปิดพัดลมทำงานแต่ไม่เย็นนะครับ นี่นะครับ พัดลมหมุนนะครับ กระแสแอมป์ตอนนี้ตั้ง ยี่สิบ แอมป์นะครับ แกะฝาไปแล้วนะครับ ศูนย์จุดสองหนึ่ง นะ รอแป๊บนึง อ่ะ นี่ อืดนะครับ กระแส กระแสเกินเกินนะครับ ยี่สิบสามจุดหก นะฮะ สตาร์ทไม่ออกนะครับ โอเค น่าจะมีปัญหาที่ cap run หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องแกะดูอีกทีหนึ่ง ปัญหาแกะยากอยู่อยู่สูงนะครับ ยืนบันไดมันดี พอดีลูกค้าก็มีบันไดสูงนะครับนี่ ชั้นสอง รุ่นก็รุ่นนี้นะ หมื่นสองหมื่นสาม บี ที ยู เนี่ยนะครับ รุ่นก็ เอฟ ที เค เอ็ม หนึ่งสาม เอ็น วี สอง เอส นะครับ คอยร้อนก็ อาร์ เอ็ม หนึ่งสาม เอ็น วี สอง เอส นะครับ เป็น Daikin R สามสอง นะครับ กระแสแอมบอกว่า สี่จุดเก้า แอมป์นะครับ เดี๋ยวต้องรบกวนเจ้าของปิดปิดแอร์กันครับ ปิดแอร์ปิดเบรกเกอร์แอร์ครับ เดี๋ยวช่างต้องถอดแกะฝาดูกัน ต้องวัด กดลวดดูก่อนนะฮะวัดค่า capacitor ดูนะครับ นี่นะครับ ลูกค้ามีบันไดยาวใช่ไหมว่าขึ้นให้อยู่นะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ขึ้นนะครับบางที มามอไซค์นะครับ ตอนนี้ต้องแกะฝาแค่ข้างเดียวนะครับ นี่นะตัวรุ่นนี้เป็นมีแม็กเงียบนะครับ พัดลมหมุน พัดลมจะเป็นชุดนี้นะครับ ตัวนี้สีน้ำเงินเป็น common นะครับของ คอมเพรสเซอร์แล้วก็ สีแดงเป็น run แล้วสีเหลืองเป็นสตาร์ทเนาะเท่าที่เห็น ต้องดูก่อนไม่กี่ไมโครนะเดี๋ยววัดค่าดูอีกทีนึง โอเคครับ แกะมาแล้วรุ่นนี้สามสิบไมโครนะครับรุ่นนี้ สามสิบไมโคร capa ของพัดลมก็สองไมโครนะครับ ต่อสายประมาณนี้เดี๋ยววัดโอห์มดูก่อน สีเหลืองเป็น สตาร์ทนะ โอเคครับตั้งมิเตอร์ดิจิตอลนะครับวัด capacitor ดูนะครับ รอยสีเหลืองออกนะครับที่เป็นสตาร์ทนะครับ จุดนี้นะครับ ขึ้นนี่นะ ห้านาโนนี่นะ ไมโครไม่ได้นะครับเดี๋ยว วัดโอห์มขดลวดดูกันนะครับ สตาร์ทกับ run นะครับ สิบหกโอห์มนะครับ สตาร์ทกับ common สิบห้าจุด สิบสี่จุดสี่นะครับ มีโอห์มนะครับ โอเค เดี๋ยวต้องหา cap run มาเปลี่ยนดูลองดูนะครับเพราะโอห์มมีอยู่ แต่ว่าค่า cap run ไม่ได้ โอเคครับตอนนี้ก็ดูในกระเป๋าอะไรมีตัวนี้นะครับ สามขาไม่มีนะมีสองขา โอเคเดี๋ยวต้องดัดแปลงนิดหนึ่ง ก็พ่วงสายมาเอานะครับ นี่ครับสามสิบไมโครนะครับวัดค่าก่อน ไม่สะดวกนะครับตรงนี้ ขอต่ออุปกรณ์กันนะครับไม่สะดวกมือเดียวอยู่ที่สูงเนี่ย อ่ะตอนนี้พ่วงนะครับ อ่า run นะครับสีแดง ต้องสายสีดำมานี่มาเข้า เอา run ของพัดลมมาเข้านี่ด้วยนะ เพราะตัวนี้ต้องใช้ตัวสองไมโครพัดลมเนี่ยนะครับ สีขาวเนี่ยต้องใช้เหมือนเดิมตัว run ตัวนี้เอาเอาออกนะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ ไมโครแห้งไปแล้วนะครับใช้ตัวใหม่นะครับตอนนี้ อ่ะใช้ไปแล้วครับตัวนี้ก็ล็อก cable tie เอานะครับ โอเค test เปิดอีกทีนะครับ อ่ะโอเคครับอันนี้ จะ test เปิดแอร์ดูอีกทีฮะรอดหรือไม่รอด ถ้าไม่รอดก็คอมเพรสเซอร์อาจจะมีปัญหานะครับ ตรงนี้ก็มีนกมาทำรังนะครับ รังไข่อยู่เดี๋ยวต้องเอากลับที่เดิมให้เขา ครับเปิดเลยครับ ครับเปิดเลยครับ เปิดไฟแล้วนะ เราหน่วงสามนาทีครับ อะไรนะครับ ครับผม มันปิดเบรกเกอร์ต้องรอหน่วงสามนาทีครับ งานถ่ายไปแล้วเดี๋ยวไม่ทัน ถ้า run ได้ก็กระแส ไม่ over ก็ใช้ได้ครับ ตั้ง ยี่สิบ แอมป์นะตอนนี้ ปิดเบรกเกอร์จะทำงานช้าหน่อย นานนานนานเลย ตึ๊บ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  ชุบผ้ากลัวถ่ายไม่ทัน ไม่ทำสักทีละ เอาทำแล้วครับ โอเค โอเคครับ สตาร์ทไม่เกินนะครับ ทำที่สามแอมป์แล้ว โอเค รอดอยู่ รอดอยู่ครับ สาม สี่แอมป์ครับ อ่า อย่างนี้เย็นแน่นอน สี่จุดสามสาม แอมป์ครับ จะขึ้นห้าแอมป์นะครับ สี่จุดสองสองห้า โอเคไม่เกินเพจ เพจ สี่จุดเก้า ครับ สี่จุดหนึ่งห้า นะครับ โอเครอด โอเคครับเรียบร้อย ความร้อนในวัดนะโอเค เย็นแน่นอนกระแสได้นะครับ ฉีดจากหน้าต่างก็ได้ครับตัวนี้เปิดหน้าต่างแล้วฉีดออกมาก็ได้ครับ ไม่ต้องไม่ต้องมาปีนครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ